ภูมิแพ้ ไซนัส ไมเกรน นอนไม่หลับ แย่มาก แต่แก้ได้ด้วย Balance U Core ด้วยสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติ น้ำมันจมูกข้าว เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย พลูคาว บำรุงและกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตโสม ลดความเครียด ช่วยปรับสภาพร่างกายและจิตใจให้ดีขึ้น เห็ดยามาบุชิตะเกะ ออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ และต้านเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆ น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน ลดไขมันในเลือด เห็ดชิตาเกะ กระตุ้นเซลล์เม็ดเลือดขาว น้ำมันงา ลดการอักเสบ ขิง กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ขับเหงื่อ ขับลม บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ถั่งเช่า เพิ่มความจำ ป้องกันโรคความจำเสื่อม เห็ดหลินจือ ผ่อนคลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ทำให้นอนหลับได้สนิท เพียงวันละ 1 เม็ดเท่านั้น ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการปกป้องภูมิแพ้และไซนัส รักษาอาการปวดหัวและไมเกรน กระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต ป้องกันการอุดตันของเส้นเลือดในหัวใจ ลดคอเลสเตอรอล บำรุงสมองและระบบประสาท ผ่านมาตรฐานการรับรองจากอย.และเครื่องหมายฮาลาลอย่างถูกต้อง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในหมู่อาหารเสริม และรีวิวจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศ
ตัวนี้นะคะเขาสกัดไปด้วยสมุนไพรถึง 13 ชนิดเลยค่ะ ทานดูแล้วอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
พิมเริ่มทาน 10 วันแรกอะหายใจสะดวกขึ้นน้ำมูกลดลงเลยอยากจะลองแนะนำเพื่อนๆที่มีปัญหาภูมิแพ้หรือไซนัสเนี่ยลองไปทานตัวนี้ดูเห็นผลดีแล้วก็เร็วมากๆเลย
ทานแล้วไซนัสหายนะครับ ใครอยากหายรีบทานเลยนะครับ อันนี้ผมทานแล้วเห็นผลจริงถึงอยากบอกให้คนที่เป็นไซนัสนะครับ
พอทานไปได้สักระยะหนึ่ง ผมทึ่งเลยนะครับ อาการของผมเนี่ยดีขึ้นมากๆเลย คัดจมูกไอจามอาการต่างๆเนี่ยลดลงในอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย
ตื่นนอนมาตอนเช้า ไม่แสบโพรงจมูก ไม่มีน้ำมูก ที่สำคัญลมหายใจไม่มีกลิ่นเหม็น ตอนนี้ทานหมดไป 2 กระปุกแล้วนะคะ เมย์ confirm ได้เลยค่ะ 3 อาทิตย์ คุณจะหายขาดจากโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังแน่นอน
พิเศษเซ็ตสุดคุ้ม ซื้อ 2 แถม 1 ฟรี ค่าจัดส่งทั่วประเทศ และบริการเก็บเงินปลายทาง